ร่วมมือและทรัพยากรระหว่างสถานศึกษากับ ภายใต้กลไกของการดำเนินงานอำเภอ TO BE
อำเภอหลังสวน จะเป็น
มันคงไม่ยากเกิน
เอามาปรับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ของ วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะซึ่งเข้าประกวดปีนี้ด้วยเช่นกัน
เดี๋ยวเราจะไปดู
ไม่ใช่อันนี้ท่าแซะส่วนของหลังสวน
อันนี้
ไปของหลังสวนครับ
อ๋อมีวิทยาลัย
เราสองที่
ไม่มีสองที่เลยเหรอ
เราสองที่ครับ ที่เป็นอาชีวะนะสองที่ ต่อไปนี้ของโรงงานครับของโรงงาน
ประธาน setting มาเอง
มีโอกาสท่านนิเทศนะคะท่าน เราก็ได้แบบคือได้แบบบอกตัวว่าเต็มที่เลยนะคะบอกว่าปีหน้านี่แหละค่ะคือเตรียมทีมแล้ว
สวนกับเมือง
ค่ะ
ก็รอลุ้นว่า
ชมรมเยอะหน่อยนะคะ สองแห่งเรือนจำข้อสองใช่ไหมคะ ค่ะท่านมาแต่เช้าเลยเหรอคะ
มารอก่อนมารอก่อน
ได้รับว่า
มารอก่อน
ชื่อเสียงท่านผู้ว่าใจดีมาก
สบายสบายอยู่สบายสบาย
สบายสบาย
ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยพระเมตตาบารมี ชุมพรวันนี้สุขร่มเย็น เยาวชนชุมพรเด่นด้วยระดับพื้นที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร และคณะกรรมการอำนวยการโครงการ TO BE NUMBER ONE จังหวัดชุมพรทุกท่าน กระผม
ฟังการสรุปผลการดำเนินงานของโครงการ TO BE NUMBER ONE ประจำปี 2566 ของจังหวัดชุมพร ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงของพวกเรา เยาวชนคนชุมพรภาคใต้ปี 2566 รุ่น The House ได้เลยค่ะ
คน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดไหน Number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีสิ่งนี้ Number one To be number one.
Ladies and gents, this is the moment you've waited for.
Doing this tonight, probably gonna start a fight. No, this can't be right. Hey, might sound crazy, but it
These scripts to all the sis to J-Lo to this headline. I stay grounded, every I'm rolling. I'm real, I don't be on me. Yeah,
ประธานโครงการ
ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรได้กล่าวต้อนรับ คณะอนุกรรมการติดตามประเมินผลโครงการ TO BE NUMBER ONE พร้อมกับนำเสนอผลการดำเนินงานของจังหวัดชุมพรในลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวด ผมนายวิสา พูลศิริรัตน์ผู้ว่าการจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยนายแพทย์อนุทองแดงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพร้อมด้วยทีมผู้บริหารจังหวัด ชุมพรและก็สมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE จังหวัดชุมพรเครือข่ายอำเภอและชมรม TO BE NUMBER ONE ที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศขอต้อนรับคุณนุสราวงศ์สุวรรณรองอธิบดีกรมคุมประพฤติและคุณสุจิรานวรัตน์นักสังคมสงเคราะห์เชี่ยวชาญ คณะอนุกรรมการติดตามผลการดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE ประจำปี 2566 และคุณกัญญาพัฒน์ ธนภัทรกีฬากุลผู้ประสานงานจากบริษัทเซจูเป้เอเจนซี่นะครับสู่เมือง TO BE NUMBER ONE ที่น่าอยู่เมืองในฝันของชาวชุมพร ซึ่งตลอดระยะเวลาจากนี้ไปผมขอให้ทุกท่านมั่นใจว่าท่านจะมีความสุขในพื้นที่ TO BE NUMBER ONE แห่งนี้จังหวัดได้จัดทีมงานคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับท่านนะครับในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับผมขอพูดแทน คนชุมพรที่มีหัวใจ TO BE NUMBER ONE ทุกคนนะครับว่าพวกเรา มีความยินดีที่ได้ต้อนรับทุกท่านในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากเครือข่าย TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดชุมพรไว้ในใจของท่านคณะอนุกรรมการด้วยนะครับ ในปี 2566 จังหวัดของโรงพยาบาลทั้งที่ไม้ทั้งที่ เจ็ดไม้เสียบแล้วก็ที่ นครสุราษฎร์แล้วก็โรงพยาบาลชุมพรโรงพยาบาลสงขลาในการดูแลของแพทย์นะครับ ให้เป็นตัวชี้วัดของจังหวัดในการขับเคลื่อน TO BE NUMBER ONE ในทุกมิตินะครับ มีการทำบันทึกข้อตกลงแผนพัฒนาจังหวัดประจำปี 2566 นะครับ ซึ่งในปีงบประมาณ 2566
เข้าร่วมประกวดระดับภาคใต้จำนวน 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองอำเภอท่าแซะและอำเภอปะทิว การดำเนินกิจกรรม
ลัพธ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือลูกๆทุกคนได้นำผลงานที่เกิดจาก TO BE NUMBER ONE เพื่อยื่นประกอบการพิจารณาคัดเลือก
สถานประกอบการเนี่ยนับว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างมากนะครับ เพราะกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับที่มีผลกระทบต่อการผลิตหรือว่ารายได้ของ จนทำให้สถานประกอบการเกิน
วันของจังหวัดสงขลาค่ะในวันนี้นะคะรู้สึกยินดีมากๆค่ะที่ว่า สงขลาของเราได้มีโอกาสที่แบบมาร่วมต้อนรับคณะกรรมการแล้วก็ได้มาสนับสนุนเครือข่ายของจังหวัดชุมพรนะคะ
แรกนะแล้วก็คิดว่าจะดำเนินการตามกรอบของจังหวัดที่ได้วางไว้อย่างที่นำเสนอครับ
ครับสำหรับอำเภอหลังสวนเองนะครับ ก็ ชมรม TO BE NUMBER ONE ต่างๆก็มีความเข้มแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสวนศรีวิทยาลัยการอาชีพ แต่ตะกี้นี่เด็กโรงเรียนบ้านทับวังก็หลังสวนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ขับเคลื่อนในเรื่องของชมรม TO BE NUMBER ONE มาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะขยายให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามีคณะทำงานที่แต่งตั้งไว้นะครับประกอบด้วยหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่
คณะกรรมการจะได้ไปชมผลงานที่ชมรม TO BE NUMBER ONE ที่บ้านผู้ใหญ่นะครับ ก็อำเภอปะทิวเราถือนโยบายในการทำงานก็คือเต็งนำผู้ใหญ่นะครับก็ถึงจะมีผลการดำเนินงานที่จะนำเสนอให้กับท่านคณะกรรมการครับ
จังหวัดชุมพรนะคะ ภาคีเครือข่ายนะคะทุกท่านนะคะที่มาร่วมณที่ประชุมแห่งนี้นะคะ นี่ก็ต้อง กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่านะคะที่ท่านได้ให้เกียรตินะคะมานำเสนอด้วยตนเองนะคะท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรด้วยนะคะท่านทำหน้าที่ชื่นชมกับผลการดำเนินงาน
10 คะแนนนะคะในการบริหารจัดการในเรื่องของการดำเนินในพื้นที่ก็คิดว่าจะ ให้เต็มนะคะสำหรับตัวเองเพราะต้องขอบคุณท่านผู้ว่าที่ตัวจริงเสียงจริงและก็แรงงานนะคะทุกภาคส่วนคือตัวจริงเสียงจริงท่านนายอำเภอด้วยก็ต้อง